มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้
เจ้ามานอนอยู่ข้างในอีกแล้ว
มีรัก
มาดูเพื่อนๆนี่
ที่ไฟปองได้
เพื่อนๆเขายังนอนข้างนอกเลย
นานแค่เท่านั้น
มา
ก็พอ
ถ้าจะนอนนะถ้าจะนอนในห้องก็ต้องอาบน้ำให้มันสะอาด
ขอพรจาก
ถ้าไม่อาบน้ำก็ไม่ต้องนอนในห้อง
เขายังอยู่แสน
อาบน้ำจะได้หอมๆไม่ใช่ไม่ให้อยู่หรอก แต่อยากจะให้อาบน้ำให้มันหอมสดชื่นนะ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย ช่วยพาให้พบที
ไหนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้น
ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้
ลุกขึ้น
อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ
เดือน เดือน
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆฉันที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน
ตัวต่อไป
แค่เท่านั้นก็พอ
เราจะไปจะเยี่ยวเลยนะ เย
ขอ้สักคนที่เข้าใจ
ดีดี
ฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
โอ้ย
ขอพร
อ่ะอะไรไปดิ
จากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆฉันที เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆฉันที ถ้าดาวบนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที ได้ไหม
ไป อันนี้ต้องอุ้ม
เอ้ยมีแต่หมัดกับหมัด
มองจันทร์นภาส่องลง
หมัดเต็มเลย ดื้อ
มาฉันภาวนาก็น่า
ดื้อ
รัก
หมัดเต็มเลย
ไกลอยู่บนนั้น
พอมาถึง อาบให้หมดเลยทุกตัวเลย
ฉันที
ตั้งแต่มันคลอดมามันก็ไม่ได้อาบสักตัวเลย
ในคืนที่ดายหัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋
เอารออยู่นี่ก่อน มาเจ้า ใจเย็นใจเย็น
ย ช่วยพาให้พบที
หายท้องไป หายท้องไป
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น
ไปอาบแดดก่อน
ฟังเสียงของฉัน
หนาว อาบแดดก่อน
ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกาย้
โอ้โอ ยังคือติดนั่นน่ะ
อยู่ข้างแค
ฮะ ฮะ เฮ้ยมันนั่นแล้วมาเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดัง
เอาแล้วก็มาถึงนะครับตามความประสงค์ของผู้ใจดีนะครับนี่นะอยากจะให้น้องๆได้กินนะครับวันนี้ก็ไปซื้อไก่มานะครับวันนี้ก็จะได้กินไก่อีกเหมือนเดิม อันนี้คือหนังไก่ทอด ของคน
สักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งรอก่อน ได้กินแน่นอน โอนรอเหมือนหมีขาวนะ
ถ้าเขายังอยู่แสนไกลฉันปรารถนา ฉัน
ใจเย็นๆคอยก่อน
ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้น ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง ขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสน
เอาแล้วก็ถึงเวลาแล้ว
มาไกลๆ
อันนี้ให้หมีขาวก่อน <coughs> ได้แล้วก็ไป ได้แล้วก็ไปเร็วๆ
เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงาม
ได้แล้วก็ไปได้แล้วก็ไป กินด้วยกันดีๆ ไปต่อ เร็วๆๆๆมากินไก่เร็วมากินไก่เร็ว โหมันอาบน้ำแล้วมันดูน่ารักจังเลย เอามาทางนี้เร็วเร็วเร็ว ทางนี้เร็วเร็ว เอาคนละชิ้นคนละชิ้น คนละชิ้นเอาเลย คนละชิ้นคนละสองชิ้นเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย ว่าไง หยิบเอาเลย หยิบเอามาเดี๋ยวเอาให้ ไก่ เนี่ย หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย หยิบเอา ไม่ หยิบเอาหยิบเอาคนละเลย แมวด้วยให้แมวด้วยเอาเจ้าด้วย อย่าไปแย่งของแมวอย่าไปแย่งของแมวให้แมวนี่ของเจ้านี่เอาในนี้เอาในนี้พากันเอาในนี้นี่นี่เอา อันนี้ก็เอาออกมากินข้างนอกดีๆ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดารา หากใครอยู่บนนั้น ฟังเสียงของฉันที
ปาวิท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 
ใจกับ
ปาวิทปาวิทปาวิทกินไก่ปาวิทกินไก่ปาวิทกินไก่
ไม่ใคร ข้างเคียงโอดเถอะจันเอ๋ย
เอามานี่เร็ว มาได้กิน นิดเดียวก็ยังดีเอา เร็วๆทีละ
สวยเด่นไปงดงามดัง
เอามาเจ้ามูลค่อนเลยเขาให้หมดถังเลย โอเคนะครับหลังจากที่ถ่ายทอดนะครับคลิปของเจ้าสี่ขานะครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนะวันนี้ก็เพิ่งกลับจากภารกิจนะครับก็ได้มาให้อาหารสายหน่อยนะครับแล้วก็ แต่เดี๋ยวค่อยออกเป็นห่วงเวลาอีกต่อไปนะครับนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ่ายเจ้าสี่ขานะครับนะจอมซน น่ารักเลย ก็อาบน้ำนะครับเพิ่งอาบน้ำให้นะครับตั้งแต่เขาเกิดมานะครับก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับหมัดมันก็เต็มนะครับเมื่อไปอาบน้ำแล้วหมัดก็ไม่มีนะครับเมื่อไม่มีแล้วก็น่ารักนะครับใครจะอุ้มก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าหมัดเยอะนะครับเห็บเยอะก็ไม่มีคนอุ้มนะครับนี่น่ารักเลยนะครับรุ่นสู่รุ่นนะ มันน่ารักมากเลยเอาไปปล่อยวัด ไม่เอาไม่เลี้ยงแล้วใครจะเอาไป ก็เอาไปนะครับเอาไปได้นะครับเอาไปเลี้ยงหน่อยนะ กำลังน่ารักเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ่ายทอดนะครับชีวิตของเจ้าสี่ขานะครับน่ารักน่ารักมาให้ชมกันนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยหาเรื่องอื่นเรื่องใดนะครับมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับไม่จนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆโอเคดีครับผม นี่ จำกันได้ไหมนี่ ตัวที่เขานอนเหมือนพ่อเขาเมื่อก่อนตัวเท่าแขนเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แล้ว ดูตอนเล็กๆมันน่ารักเหมือนกันหมดนะแต่โตขึ้นมานี่ มันไม่น่ารักเลย <laughs>